ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ ก็มีพี่น้องเพิ่นว่า เอาอีหยังโพะไอ้หน่อไม้ เอาไอ้หยังมาไอ้คุมมันนะ ใส่เหง้าใส่นี่มันอีหยังก็แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่เฮามี อีสานบ้านเฮาก็สิเอาเฟือง เอาไอ้ฟางหยังก็แล้วแต่ หน้าฝนน่ะมันสิขึ้นหลาย เห็นบ่ หน่องาม หน่อไอ้อันนี้ก็พอแกง แต่บ่แกงนะ สิเอาไว้อีก ไอ้สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อก็ประมาณนี้แหละ ก็ไปลองอันนี้เบิ่ง คุมไว้เบิดละหลายๆ กอ 10 กว่ากอ ตัวนี้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่อีสานเฮา ไม้ไผ่น้อย เขาเอิ้นไม้ไผ่อิหยังวะ ไม้ไผ่สร้างไพรบ่ เอิ้นไม้ไผ่สร้างไพร ก็กำลังงาม มีทุกอย่างเลยพี่น้อง เบิ่ง ปลูกไว้เบิด นี่ไอ้ก็พอแกงนะ ถ้าซ้ำสิแกง ยอดก็กำลังงามพอดีเลยเนาะ แต่ยอดบ่ทันใหญ่ดอก ยอดมันหลอดแหลงมาเนาะ ไอ้ผักขา ปลูกไว้เต็มเบิด บ่แม่นขึ้นเองเด้ <laughs> ขึ้นเองได้จังได๋ นี่ เห็นเนาะ งาม มันนี่ ตัวนี้คนละอย่างดอกตัวนี้ ตัวนี้ไอ้ไม้ไผ่ตงลืมแล้ง ไม้ไผ่ตงลืมแล้ง ไม้ไผ่กิมซุงอะนะ ปลูกไว้หลายอยู่ กอใหญ่ๆ ก็มี แต่มื้อนี้มันบ่ทันได้ออก มันปลูกไว้หิน นี่ก็โคะไว้เบิดแล้ว ไปลองโพะเบิ่ง หักออกก็ได้ มันบ่อย มันแตกใหม่ ปลูกว่าอาศัยว่าใส่ไม้มัน เบิ่งพาเบิ่งต้นน้อย พาเบิ่งต้นใหญ่นำ นี่ อันหนึ่งกำลังขึ้นเห็นบ่ สุดยอดอีหลีเด้สูตรเขา สูตรฉันทำเอง <laughs> หน่อใหญ่อยู่หาเลย เฮ้ย เห็นเนาะ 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 ให้หนวดกันนะเนาะ กำลังเริ่มขึ้น ตัวนี้คนละไผ่ตัว อู้ พี่ สุดยอดเลยพี่น้อง คักเนาะ ของแท้เขาอะ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งพุ้นน่าสิมีนะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้เด็ดอีหลี นี่อีกอันหนึ่ง โอ้ สุดยอด สูตรเด็ด ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอด ใช่ มันบ่มีเลย มีซ้ำนี่ล่ะ นี่เห็นนะ สุดยอดละ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกกอใหญ่กว่าหมู่บัดนี้ โอ้ กอใหญ่กว่าหมู่ นี่กำลังขึ้น เจ๋งบ่ สุดยอดเลย นี่แค่นั้น โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สูตรเด็ดของผม เดี๋ยวเบิ่งทางพุ้นนำ กำลังขึ้นเต็มเลย โอ้ ตัวนี้เน่าไว้ตัว นี่ นี่พี่น้อง โอ้ ตัวเก่า นี่ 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 สุดยอดเลย ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับมื้อนี้ สวัสดีครับ